ฮะถือถือนี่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 
พี่อาร์ตี้มันโป๊ะ
อ่า ไม่โป๊ะเอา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 จริงจริงอายุกับไผ่หลิวอันดับแรกอันดับแรกขอชมวันนี้ชุดว่ายน้ำดีเนาะชุดว่ายน้ำเลิศมากชอบชอบชุดว่ายน้ำจึ้งจังปังเวอร์
สวัสดีค่ะ ชอบไหม เออจริง ๆ ที่เตรียมไว้หลังบ้านดีกว่านี้ มีบทมียั่วกว่านี้
ทำไมล่ะ
แต่ว่าตื่นเต้นไงลืมไปหมดเลยค่ะพอแบบ
ตื่นเต้นเข้าใจหยุดตื่นเต้นได้แล้วตื่นเต้นตลอด
เอ้ย ใช่ไหม
<laughs> หยุดตื่นเต้นก่อน
บอสบอกว่าต้องจิกนิ้วว่าจะจิกนิ้วแล้วแต่ลืมเหมือนกัน
อ่า อ่ารอบแรกคือชุดราตรี
ใช่ค่ะ
อ่าใครเลือกชุดราตรีครับมีที่มาที่ไปอย่างไงชุดราตรี
ก็คือชุดราตรีจริง ๆ แล้วของไผ่อะที่ตั้งใจไว้เป็นสีแดง เป็นสีแดงแบบว่าเป็นทรงแบบไม่ผ่า
อ่า ไม่ผ่า
ใช่แต่ว่าสีสวยมากแล้วลองแบบแล้วไผ่เป็นคนที่ถูกโฉลกกับสีแดง
อ่า นั่น
ซึ่งไม่ถูกโฉลกกับสีน้ำเงิน
แล้วเหตุอะไรถึงเป็นสีน้ำเงิน
แล้วเหตุผลที่ใส่สีน้ำเงินเพราะว่าบอสบอกออกไลฟ์
ฉันว่าแล้วเชียว
ใช่บอสเป็นคนบอกออกไลฟ์ว่าให้ไผ่หลิวไปใส่สีแบบชมพูอ่อนฟ้าอ่อนไม่ก็เป็นน้ำเงินน้ำเงินเข้มไปเลย แล้วก็ให้ผ่าหน้าใส่เคปข้างหลัง
เออ
ก็เลยจัดมาให้หมดเลย แต่ว่าวันนี้ด้วยความที่ชุดของป่าช็อกอ่ะเพิ่งตัดเสร็จแค่สองป่าช็อกใช้เวลาตัดแค่สองวัน
เออ
แล้วก็เพิ่งได้ลองตอนตีหนึ่งกว่าเมื่อคืน แล้วก็เพิ่งได้ซ้อมตอนอ่าก็ตอนตอนที่เขาเอาชุดไปแก้แล้วก็กลับมาประมาณตอนตอนแต่งตัวเสร็จน่ะ
อืม
เพิ่งได้ซ้อมก็เลยแบบว่ากลายกลายกลายเป็นว่าแบบ
อืม
อืม นั่นแหละค่ะ ก็ออกมาอย่างที่เห็นแต่ก็พยายามเต็มที่แล้ว แล้วก็สัญญาว่า final จะทำให้เต็มที่ทำให้ดีกว่านี้ และจะพัฒนาในเรื่องของที่ทุกคนบอกมาว่าอาผ้าอาจจะกระตุกเยอะไปก็จะปรับให้นะคะ ให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดค่ะ
อ่า แต่ชุดว่ายน้ำนี่คือให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่เต็มสิบชุดว่ายน้ำ
โอ้ยวันนี้ก็แบบว่าเอาจริงๆให้ให้แปด
สะใจไหมเห็น เห็นทำไมล่ะเห็นคลิปหรือยังพี่อาร์ตี้ว่าชุดว่ายน้ำหนูเดินดีนะวันนี้ดีกว่าดีนะวันนี้
จริงๆอ่ะตอนที่
ใช่ป่ะดีนะวันนี้ว่ายน้ำดี
ตอนที่หมุนลูกข่างหันหมุนกลับหลังอ่ะหนูว่าจะเอาเป็นตรงแคทวอล์กตรงกลาง
เออ
แต่ทีเนี้ยเราหลงไปหมุน full turn มันไปเองอ่ะเออแล้วเราก็เลยแบบโอโอเคงั้นเดี๋ยวไปไปไปหมุนลูกข่างข้างหน้าละกันใช่
อืม อืม
ก็แบบมีแบบผิดพลาดนิดหน่อย แต่ก็ดีก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ
ชอบอยากให้อยากให้ไผ่ไผ่หลิวอะวิเคราะห์ตัวเองว่าณตอนเนี้ยเรายังเป็น front runner ของภาคอีสานอยู่ไหม
อืมเอาจริงๆภาคอีสานวันนี้แบบว่าโหดมากเลยแต่ละคนแบบปล่อยของกันสุดฤทธิ์สุดเดชแต่ก็ยังอยากให้ตัวเองอยู่ในต้นๆอยู่ดีค่ะ
อยู่สิ เออ
เพราะว่า
ใช่
ก็ด้วยความที่เราก็ตั้งใจเต็มที่เหมือนกัน เราเองก็แบบเต็มที่เหมือนกัน performance ของเราเราไม่รู้หรอกว่าคนนอกมองยังไงบ้างแต่ในมุมความตั้งใจที่เรามี
อืม อืม
หรือว่าหลังบ้านที่เราพากันเตรียมมา หลายคนอาจจะไม่รู้ ไม่รู้หลังบ้านว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้าง
อืม
เราเตรียมกันขนาดไหนเรามีกันกี่คนหรืออะไรยังไงแล้วก็
อืม
ก็อยากให้ทุกคนมองถึงความตั้งใจและความพยายามของพวกเราทุกคน
อืม
ว่าทีมของไผ่หลิว พี่สนุกไผ่หลิว ก็คือพากันทำเต็มที่แบบที่สุดแล้วจริง
อืม
ๆ ค่ะทุกคนแต่แต่คือจริงๆ final จะทำให้ดีกว่านี้
อ่าถ้าเราได้เข้าไปอยู่ใน top สิบอะ เราเรามี plan ยังไงที่ทำให้เราเข้าไปยืนห้าเป็นเบอร์หนึ่งของภาคอีสานให้ได้
โอ้โหเป็นเบอร์หนึ่งของภาคอีสานใช่ไหมคะเอาจริงภาคอีสานก็อย่างว่าแหละโหดจริง
เออ อย่าไปอย่าไปกลัวอย่าไปโหดไม่มีใครโหดเลยไผ่หลิวคือเบอร์หนึ่งเราต้องปลุกตัวเองเราคือเบอร์หนึ่งค่ะอย่างนี้เออ
ใช่ เอาร้อน ใช่ เออจริงๆวันเนี้ยพอพอเออฉีดยาเวอร์
ฉีดยา เออฉีดจนเข็มพังหมดแล้วเนี่ยน้ำยาหมดแล้ว
คือวันเนี้ย ตัวหนูบวมแล้วอะ
เออฉีดเก่ง
<laughs> ก็คือวันนี้ที่หนู
วัคซีนทำงานหรือยังวัคซีนทำงานหรือยัง
วันนี้ที่หนูเดินออกไปแล้วแบบหนูมีมีแบบหนึ่งในใจก็คือตอนที่หนูเงยหน้าขึ้นไปนิดหนึ่งแล้วมันเป็นแสงส่องลงมามันเป็นความรู้สึกว่าตอนแรกไม่ไม่จะพูดยังไงดีมันรู้สึกถึงความแบบวันหนึ่งฉันจะต้องเป็น
<laughs> เออ เออ
star ที่แท้จริงให้ได้เป็นความรู้สึกนี้แบบแบบขึ้นมาเลยซึ่งเป็นมาจาก
อืม อืม อืม
inner ที่มันอินมากๆใช่ก็รู้สึกว่าอยากมันมีภาพนั้นในหัวละแล้วอยากทำให้มันเป็นจริงดังนั้น
อืม
top ห้าก็จะตั้งใจทำมันให้ได้ค่ะ
อืม ค่ะขอขอกำลังใจแฟนๆดีกว่าสุดท้ายแล้วเอาแฟนขอเป็นแฟนให้เชียร์อีกสองวันเองเนาะ
ซึ่ง อืม ก็ ก็ฝากทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้มีไลฟ์สดบ้านมหาเฮงกับสแน็ค <laughs> งานเข้าแล้วเป็นงานคู่แล้วซึ่ง
อ่าเห็นไหมงานเข้าแล้วตลอด งานเข้าตลอดคนเนี้ยใช่ป่ะ
รอบก่อนเพิ่งไลฟ์กับพี่แป้งไปของวิงไวสไมลี่สบู่ใช่ค่ะแล้วก็
เห็นไหม เอาดูดิเห็นไหม มันจะหายไปไหนล่ะใช่ไหมของเรา
ใช่ ก็ฝากทุกคนมา F กันเยอะๆด้วยนะคะแล้วก็ final ใครที่อยากมาหานะคะตอนนี้รีบไป
นั่นไง
F บัตรมาหากันเยอะๆนะอยากให้ทุกคนแบบว่ามาให้กำลังใจไผ่หลิวเยอะๆได้ไหมขอนะมาหากันเยอะๆนะคะ
อื มขอบคุณไผ่หลิวมากนะ
ขอบคุณพี่อาร์ตี้นะค่ะ
เอ อพี่ดีก็น่าพี่สนุกก็น่ารักตลอดเลย <laughs> แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเปลี่ยนลุคเราไหมวัน
เออ
final อ่ะหรือว่าต้องรอติดตามอือฮึ
final ต้องรอติดตามค่ะแต่ว่าเอาจริงๆแล้ว
ต้องติดตาม
final เขาให้ใส่ชุดเดิมไงพี่อาร์ตี้ใช่
โอเค แล้วเราจะมีการปรับเปลี่ยนชุดราตรีไหมหรือว่าชุดเดิม
ต้องชุดเดิมเท่านั้นเขาบังคับค่ะใช่
ชุดเดิม เราเราลุคกันเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรรอดู
ใช่
จะเบี่ยงข้างแสกกลางอะไรแต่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 ไผ่หลิวไปผมสวยเนาะไผ่จะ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 ให้ไผ่เออ
อ่ะก็ต้องรอดู โอ้ยวันนี้ใส่ hair ไปห้าอันหนึ่งสองสามสี่ห้า
จะให้ไผ่หลิวแสกกลางหรือเบี่ยงข้างพี่มาเร็วชีคนเบี่ยงข้างหรือแสกกลางเบี่ยงข้างก็หวานตอนไผ่หลิวประกวดที่นครพนมแสกกลางใช่ไหม
ใส่กลางค่ะ
เออแต่ตอนประกวดที่นครพนมอ่ะตอบคำถามฉาฉานเลิศมาก
ใช่เฮ้ยตอนที่นครพนมไม่ค่อยตื่นเต้นเลยไม่รู้ทำไมเรารู้สึก
ใช่ อ๋อที่ไม่ตื่น เพราะเป็นบ้านเราไง
เอออาจจะเป็นเพราะเป็นบ้านเราอืม
อืม ปีปี ตอนนี้ก็ไม่ต้องตื่นเต้นเราเราต้องใส่ mindset ว่าฉันคือผู้ชนะฉันคือคนที่บอสจะเลือก
I am the winner
เออขอบคุณมากหลิวมากค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะคะ
สู้ๆนะคะ